อ้าววันนี้ไม่ได้มาเดินเล่นนะคะ ชายทะเลบางพระนะคะ อุ้ยนานๆจะได้เห็นเรือสักลำนึงนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่แต่ในห้องนะคะ เราไม่ค่อยออกมานะคะ อ่ะเราถือหน่อยดิ เดี๋ยวไลฟ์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  ว้าว ช่วยดิ เฮ้ยเรือเรือเข้าเรือเข้ามาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำทำไมเนี่ย
เดินลงน้ำเฉย เห็นไหม
เออพาซ้ายนิดนึง บังเรือกันหมดแล้ว เอ้ยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
ทำไมอ่ะถ่ายรูปอ่ะ อยากให้ถ่ายเป็นรูปอ่ะ
อัดวิดีโอ เอาไปลงเรียว อาซ้ายนิดนึง นี่เรือนะเรืออ้าวเรือ
ชายทะเลนะคะไม่ใช่ทะเล
ไปหมดแล้ว โอเคไปค่ะ เดี๋ยวไปดูคนจับไม่ทันนะคะ